บ้านครัวสมุนไพรเยอะมากเพราะครูต้มต้มต้มครูเลือกที่จะไม่หาหมอครูเลือกที่จะไม่กินยาเคมีครูก็ซื้อ ไปแหล่งอะค่ะที่ที่เขาขายอะค่ะขับรถไปเลยนะไม่ได้ซื้อคือไม่ได้ซื้อตามทั่วไปค่ะเพราะหนึ่งครูกลัวเป็นราเพราะว่าครูศึกษามาสองครูกลัวว่ามันจะเป็นสารตกค้างถ้าอุณหภูมิไม่ถึงนะคะการกินชาหรือการกินสมุนไพรถ้าอุณหภูมิไม่ถึงก็เปรียบเสมือนเวลามันเกิดรามันเกิดเชื้อราเรากินเข้าไปเชื้อรามันก็จะไปเกาะนะคะทุกคนเพราะเชื้อรามันไม่ได้ย่อยสลายได้เหมือนอาหารที่จะไปสู่กระเพาะอาหารนะคะเชื้อรามันสามารถไปสร้างปฏิกิริยาให้เราเป็นมะเร็งให้เราเป็นโรคปอดโรคตับอะไรได้หมดเลยนะคะเชื้อราทีนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมครูอะค่ะผลิตชามาแล้วเป็นซองแบบนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทำไมครูผลิตชามาเป็นซองแบบนี้ทำไมไม่ทำเป็นซองเดียวกล่องเดียวไปเลยหลายคนสงสัยครูเคยบอกเรานะคะว่าครูไปศึกษาเรื่องสมุนไพรอย่างหนึ่งปีอะค่ะที่ไม่ได้เลี้ยงลูกเลยให้ลูกอยู่กับตากับปู่กับย่าแล้วตัวเองก็ไปไปต่างจังหวัดไปทุกที่ค่ะไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรไปกินไปนอนไปศึกษาเอาจริงมากค่ะทุกคนนะคะแล้วมันทำให้ครูรู้สึกว่าถ้าถ้าครูอะค่ะนะคะต้องการทำอะไรที่ดีๆอะค่ะเราต้องดีให้กับตัวเองก่อน ครูก็เลยคิดอะค่ะว่าเพราะฉะนั้นชาของครูต้องอยู่ในซองตอนนั้นทำเป็นซองฟอยล์ธรรมดาไม่ได้สวยหรูดูแพงแบบนี้นะคะ ทำแล้วป้องกันเชื้อรานะคะจากที่มันมีอายุสามปีจริงๆมันยืดระยะเวลาไปได้แบบจริงๆแล้วนะคะถ้ากฎหมายไม่กำหนดที่กฎหมายกำหนดเพราะว่าสมุนไพรบางอย่างนะคะมันเกิดเชื้อราได้ง่ายเข้าใจนะคะทำไมถึงต้องมีอายุสองปีสามปีเมื่อก่อนมี สี่ห้า ปีใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้กฎหมายกำหนดใหม่แล้วนะสองปีสามปีเพราะอะไรถ้าทุกคนไม่ได้ศึกษาทุกคนจะไม่รู้นะคะเพราะมันเกิดมันมันมันต้องเกิดเรื่องมันจึงมีการอะไรแบบนี้ค่ะเพราะสมุนไพรบางอย่างถ้าอบในอุณหภูมิที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่ได้มาตรฐานมันจะเกิดเชื้อรา แล้วกินไปมันสะสมมันอันตรายต่อร่างกายเพราะฉะนั้นกฎหมายเขาก็ไม่อยากที่จำกัดว่าอ่ะตัวนี้ได้สองปีตัวนี้ได้สามปีมันวุ่นวายนะคะมันวุ่นวายเขาจึงขีดเส้นตายมาเลยว่าสามปีอย่างเงี้ยค่ะขีดเส้นตายมาเลยว่าสองปีแบบนี้ค่ะอ่าตัวนี้ได้แค่สองปีนะขีดเส้นตายมาเลยอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ได้แค่สามปีนะซึ่งจริงๆแล้วมันไปได้กว่า สี่ห้า ปีเลยนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะพอมันมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เสื่อมเสียหรือว่าเสียหายมันจึงเกิดมาตรการเกิดขึ้นโดยประมาณนะคะ ในวันที่ครูทำอะค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าสินค้าจะหมดอายุประมาณห้าปีด้วยซ้ำนะคะ ในช่วงที่ครูอะทำใหม่ๆอะค่ะ แต่ด้วยความที่เราเราคิดอะค่ะว่าเอ้ยไม่ต้องใส่หลายปีหรอกเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็หมดอยู่แล้วใครมันจะไปซื้อค้างขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะก็นั่นแหละแต่ด้วยขนาดครูคิดแบบนั้นครูค่ะให้แบ่งชาออกเป็นห้าซองในหนึ่งซองเนี้ยค่ะมีชาอยู่แค่ห้า ห้าซองแบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะมีชา แบบนี้ห้าซองอยู่ในนี้นะคะหนึ่งครูป้องกันเชื้อราสองป้องกันความชื้นนะคะความชื้นที่เข้าไปแล้วจะทำให้ชาหมดอายุเร็ว พอเราใส่ซองทุกคนรูดซิปห้าปีก็ยังกินได้นะคะเพราะใครคะจะกินเอาซองปิดแบบนี้แล้วอยู่ห้าปีไม่มีหรอกค่ะแต่ความหมายของครูคือความหมายที่ครูทำคืออากาศไม่เข้าความชื้นไม่เข้าราไม่มี การหมดอายุทุกอย่างถูกปิดสนิททุกครั้งที่เราเปิดซองเห็นไหมคะอะไรจะเข้าคะทุกคนเราเปิดซองเสร็จปุ๊บเรารีบปิดเลยความชื้นไม่เข้าไม่เกิดเชื้อราค่ะเห็นไหมคะเพราะอุณหภูมิในซองมันได้อยู่แล้ว เข้าใจไหมคะเราไม่ได้เอาไปแบบ ปุยิปุยำอะไรตรงไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ครูอยากจะบอกทุกคนค่ะว่า ทุกอย่างอะค่ะมันต้องได้มาตรฐานจากเราก่อนนี่ค่ะเป็นสิ่งที่ครูดูแลตัวเองมาจนถึงวันนี้นะคะจากต้มกินกลายมาเป็นใส่ซองจากใส่ซองตอนแรกๆตอนทำกินเองตอนแรกเลยทุกคนเป็นซองพลาสติกคือไม่ใช่ซองพลาสติกจ๋านะแต่มันเป็นสาร เขาเรียกว่าอะไรคะวิสังเคราะห์สารสังเคราะห์ซึ่งถ้าสะสมนานๆจะทำให้ร่างกายอันตรายได้นะคะมันเป็นสารสังเคราะห์ที่มันเจือปนด้วยพลาสติกอะไรประมาณนี้นะคะพอครูรู้ปุ๊บเปลี่ยนเลยค่ะครูไม่เอาแต่เพิ่มเงินเยอะมากเพราะเราต้องสั่งนำเข้าขอใบ certificate สั่งนำเข้านะคะจึงได้มาเป็นซองเยื่อใบหม่อนนะคะเชือกก็ทำมาจากเยื่อใบหม่อนเห็นไหมคะทุกคน ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำขายเราทำกินคุณดูนะคะนี่คือคุณภาพจากตัวเราเองเพราะเราอะ ไม่พึ่งเคมีไม่พึ่งโรงพยาบาลเราพึ่งตัวเองอะไรที่พึ่งตัวเองก็ต้องดูแลอย่างถึงที่สุดเพราะฉะนั้นครูจึงแยกซองชาออกเป็นห้าซองแล้วใส่ในซองซิปเพื่อให้ได้มาตรฐานให้ยืดอายุการใช้งาน เขาเรียกอะไรคะยืดอายุการที่จะกินได้นาน